สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดมหาวนารามนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมก็จะมากราบพระเจ้าใหญ่นะอินแปงกันนะครับ
ครอบครัวของท่านไพริน
นี่เลยก็อยู่ที่ วิหารนะครับนี่
พงสุวรรณ
เป็นวัดมหาวนารามนะครับพระอารามหลวงนี่เลย
จำนวน 100 บาท นางสาวดวงแก้ว
นะครับ
โอภาศาสตร์นะครับ
ก็สามารถสวดมนต์ข้ามปีได้นะ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้อบอุ่นรักกันดีๆให้เหมือนกับแม่นางมัทรีรักพระเวสสันดรนะครับ
ครับ ที่วัดนะ อ้าวเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแป๊บนึงลูก
ให้มีบุตรหญิงบุตรชายตั้งอยู่ในคำสอนเหมือนพระเวสสันดรที่
แม่จุ้ยจะไปด้วยเหรอ
ให้ลูกเป็นทาน
น้องจ๋า
อย่าได้เหมือนกับนางอมิตดา
อ๋อโอเคเดี๋ยวพ่อไปรับเดี๋ยวพ่อถ่ายแป๊บ
ชาลีกันหาช่างน่าสงสารเชิญครับอย่าได้เจอคนงันงก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว
เหมือนกับชูชกท้องมารให้เจอแต่คนใจบุญสุนทาน
วิหารนะครับเจ้าใหญ่อินแปงนะนี่ บรรยากาศ
อย่างทุกท่านที่กระผมได้ประกาศรายนามเจ้าภาพ
สวยๆเลยนะครับพามา รับชมกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะอย่างสวยเลยนะครับทุกคนอย่างสวยเลย
ร่วม บูชาพระ แล้วก็ร่วมสร้างพระวิหาร
นะครับ ด้านหลังนะ
สาธุเชิญ
เดี๋ยวผมก็พาไปดูกันด้วยนี่ ขอเชิญ
วันพรุ่งนี้เวลา
พุทธศา สนิกชนนะครับสวดมนต์ข้ามปี
7 นาฬิกาขอเชิญท่านมาร่วมตักบาตร
นะครับสวด
ถวายภัตตาหารเช้า
สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมบุญบารมีนะครับ
นะครับ
เริ่มสิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่นะครับก็
แล้วก็วันที่
สวัสดีปีใหม่นะครับ
29 30 31 และวันที่ 1 มกราคม
นะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับนี่ณ วัดมหา
4 วันนั้นทางวัดก็จะมีกิจกรรมมากมาย
วนาราม พระอารามหลวงนะ ครับ
และโดยเฉพาะวันที่ 31
อำเภอในเมืองนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับพระเจ้าใหญ่
ธันวาคมนั้นเป็นวันสวดมนต์ข้ามปี
อินแปงนะครับ ทุกคนนะ ก็ ไปดูวัตถุมงคลกันด้วย
ได้รับเกียรติจากท่าน
นะครับ ไปดูวัตถุมงคลกันด้วย
ไลวัน
นี่
วิไลวัน อาทขัน
นี่นะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปงนะ
และ บุตรชาย
ด้านในนี้
อาจจะบุตรชายคนเดียวนะบุตรสาวยังไม่ได้เนาะ100 บาท
เดี๋ยวเรา
สาธุนางสาววิภาดาประสงค์ทอง 100 บาท
ถอดรองเท้ากันก่อน นี่นะครับ ถอดรองเท้ากันก่อน
สาธุอย่าลืมลั่นทองด้วยนะครับลั่นทอง เขาเรียกว่าบ้านเราบางทีทองคน
ก็มีวัตถุมงคลรุ่นใต้ร่มฉัตรนะครับ
ลอยกระทงใส่เท่าไหร่จ้ะใบละ20
นี่นะ
บาท จุดและอธิษฐานแล้วก็ปล่อยกระทง เป็นการ เอาความไม่ดีไม่งามไหล ไปลงแม่น้ำโขง
นะครับพระเจ้าใหญ่อินแปงนะทุกคน เราอยู่ในตัววิหารกันแล้ว
ปี
นี่ด้านในนี้
ในปี 2567
สวยงามมาก นี่เดี๋ยว มาดู นะวัตถุมงคลนะครับรุ่นใต้ร่มฉัตรกันนะครับนี่ นะจะสร้าง19องค์นะครับ19องค์เท่านั้นหมดแล้วนะครับขนาดหน้าตัก9นิ้ว หมดแล้วนะครับ สวยๆอันนี้7นิ้ว7นิ้วก็หมดนะครับ สร้าง19องค์เท่านั้นนะครับนะ เนื้อทองเหลืองรมดำปิดทองคำแท้ นะครับพิเศษ หมดแล้วเช่นกัน นะต่อไปก็เป็นขนาด5นิ้วนะครับ5นิ้วสร้าง19องค์เท่านั้น นะครับปิดทองเหมือนกันนะ รุ่นใต้ร่มฉัตรนะครับพระเจ้าใหญ่อินแปงนะ หมดแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ขนาด3นิ้วนี่3นิ้วสร้าง19องค์ หมดแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น เนื้อทองเหลืองรมดำ สร้าง59องค์นะครับ 15,999 บาท ขนาดหน้าตัก9นิ้วนะครับ อันนี้มีพ.ศ. 2516ด้วยนะสวยๆเลย นี่ ก็ปีลึกนะครับ อันนี้ก็หมดนะขนาดหน้าตัก7นิ้วนะครับรมดำสร้าง59องค์นะครับหมดแล้ว นี่นะ อันนี้ก็5นิ้วนะครับ5นิ้วสร้าง149องค์นะครับหมดแล้วนะครับใต้ร่มฉัตร อันนี้3นิ้วก็หมดนะครับ นะเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับสร้าง999องค์นะครับหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตู้วัดนะครับทุกคนนะ นี่ เนื้อเงินบริสุทธิ์100องค์นะครับหมดแล้วนะสร้าง99ชุด ตรงนี้ พ่นทราย 1,999 ชุด 350 อันนี้ก็จะเป็นรอยองค์นะ พระเจ้าใหญ่อินแปงเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ จะสร้าง 99 ชุดหมดนะครับ หมดนี้หมด ต่อไปก็เป็น รอยองค์นะครับ เนื้อทองพ่นทราย สร้าง 1,999 ชุดนะ 350 ด้านบนเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ 599 ชุด 450 บาทนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้าง 2,999 ชุด 250 นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนวะนะ เนื้อนวะ สร้าง 599 ชุด 1,000 บาท นี่เนื้อนวะ ด้านบนนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วครับอาจารย์ รุ่นเก่าใช่ไหม ปี 62 นะครับ เป็นรุ่นเก่า นี่ที่เลี่ยมกรอบก็เป็นสีอุบลนะครับ 19,000 นะ เลี่ยมกรอบเงินนะครับ นี่อันนี้ 5,000 นะครับ 5,000 พระผง พระผงก็ 1,000 นะครับ พร้อมกรอบนะ อันนี้โชว์นะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนี่ ก็สามารถติดต่อได้นะครับนี่ ติดต่อบูชาพระนะครับ นี่ติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น เหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ สร้าง 5,999 ชุด 250 เป็นเนื้อทองแดงรมดำ อันนี้ก็เป็นชุดหมดแล้วนี่ ชุดหมดแล้ว ทองเงินนาคนะครับ สร้าง 399 ชุดด้วยกัน หมดแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เป็นเนื้อทองฝาบาท นี่เนื้อทองฝาบาท สร้าง 4,999 ชุด 250 อันนี้โชว์นะ เนื้อเงินบริสุทธิ์หมดแล้ว
อันนี้ของ
เนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง 99 ชุดหมดแล้วนะ
ของพี่บ้าน
อันนี้เนื้อ 2K นะครับ เนื้อ 2K สร้าง 1,999 ชุดนะครับ 350 บาท
แม่น พี่ต้นให้แม่ไงมึงหัน
2K นะครับ
ไม่ได้
เนื้ออัลปาก้า 500 เนื้ออัลปาก้า 500 สร้าง 499 ชุด พระผงของขวัญ นี่พระผงของขวัญ 100 บาท นะ เนื้ออิฐพระวิหารนะครับ สร้าง 1,999 ชุด 100 บาท นี่เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ นวะโลหะจะสร้าง 599 ชุด 1,000 บาท ด้านบนก็จะเป็น เนื้อทองคำหมายเลข1นะสร้าง9เหรียญด้วยกันนะครับ มีเบอร์ติดต่อไว้อยู่นะครับทุกคน นี่เนื้อเงินเลข58นะครับ เนื้อเงินเลข37เป็นรอยองค์นะ อันนี้รุ่นแรก ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เลข1นะสร้าง9องค์นะครับ ก็เป็นตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ อันนี้เป็นด้ายมงคลนะครับประจำวันเกิด30 บาทนะครับ นี่เป็นด้ายมงคลนะ ด้ายมงคล วันอาทิตย์สีแดง จันทร์สีเหลือง สีชมพูวันอังคาร พุธสีเขียว นะ พฤหัสบดีสีส้มนะครับ วันศุกร์ นี่ก็สีม่วงวันเสาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปด้านนอกกันนะครับ หลังจากที่มาชมวัตถุมงคลกันแล้วนะด้านในนี้นะครับ วัตถุมงคลด้านในนี้ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลังนะ ด้านหลังนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จุดบูชาวัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งนะอยู่ตรงนู้นนะครับ นะ ก็จะเป็น รุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆนะลองไปดูกันได้นะครับแต่ผมไม่ได้พาไปดูแล้วตรงนู้น นะครับ มีจุดบูชาวัตถุมงคลด้วยทางนู้นนะ นี่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลัง
ยายจะเอาอะไรยายป้ายผูกแขนเหลือเส้นละ5 บาท
ท้าวเวสสุวรรณ นี่นะครับ อยู่ทางด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น พระราหูนะครับทุกคนนะราหู ราหู ต่อไปก็จะเป็นพญานาคนะครับ พญานาคนะตรงนี้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่พามารับชมกันนะครับทุกคน สำหรับพระเจ้าใหญ่ อินแปงนะครับ ของวัด มหาวนารามนะครับ บรรยากาศสวยๆเลย นะครับใครที่ หยุดยาวปีใหม่ นะหยุดยาวปีใหม่ ก็มาทำบุญนะครับ นะมาสวดมนต์ข้ามปีกันได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ ครับ สวัสดีครับ